สวัสดี ยามสายนะครับสวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะ มาแนะนำตัวนะครับสำหรับพี่ๆที่ยังไม่รู้จักนะครับหรือพี่ๆที่ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆที่ ติดตามนะครับติดตามผมอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับส่วนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับน้องใหม่จาก ภาคอีสานนะครับเป็น ทีมผลิตเล็กๆนะครับที่ ผลิตตู้ลำโพงจำหน่ายนะครับก็มีหลายรุ่นหลายรูปแบบนะครับสอบถามมาได้นะครับสวัสดียามเช้านะครับวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพา มาชมนะครับหลายคนนะครับ ยังไม่รู้จักนะครับว่าผมนะครับคือใครนะครับ ขออนุญาตกลับกล้องนะครับ นี่คือ พื้นที่นะครับในการผลิตตู้ลำโพงนะครับซึ่งหลายท่านกลัวนะครับว่าที่เรานะครับไม่มีระบบเก็บปลายทางนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเหตุผลทำไมผมถึงไม่ทำระบบปลายทางนะครับมันก็มีเหตุผลของมันอยู่นะครับเพราะว่า เราเองก็ยังไม่เคยนะครับไปโกงใครนะครับแล้วก็ยังไม่เคยนะครับ ผิดนัดนะครับผิดสัญญาที่เราให้ไว้กับลูกค้านะครับ ซึ่งนะครับ มันก็จะบ่งบอกว่าเรา ชัดเจนนะครับระดับหนึ่ง ในการทำธุรกิจนะครับ ในการทำธุรกิจนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเรื่องการใช้งาน ตู้ลำโพงนะครับ งานบริการนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็ สวัสดีนะครับทักทายพี่ๆยามเช้าทุกท่านนะครับผมนะครับ รายงานตัวนะครับช่างใหม่นะครับจากปุ๊ซาวด์ซิสเต็มนะครับ สถานที่ตั้งนะครับโรงงานอยู่ที่จังหวัดนะครับร้อยเอ็ดนะครับอำเภอหนองฮีนะครับตำบลเด่นลาดนะครับนี่ก็เป็น พื้นที่ ตั้งอยู่นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า เราทำอะไรกันบ้างนะครับทำไมนะครับเราถึง ไม่มีระบบเก็บปลายทางนะครับด้วยเหตุผลเพราะว่าหนึ่งนะครับ งานผลิตเรานะครับ ตอนนี้นะครับทำกันไม่ทันนะครับซึ่ง ทีมช่างผมไม่เยอะนะครับซึ่งเราจะทำเป็น all part นะครับทุกคน <laughs> ทำทุกอย่างนะครับ ไม่ได้แบบเหมือนโรงงานใหญ่ๆเขาทำกันนะครับผมก็จะมีช่างทำตู้นะครับมาทั้งแพ็คนะครับทั้งประกอบช่วยกันทั้งเทสทั้งเตรียมส่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น M18 นะครับวันนี้ เตรียมส่งอยู่ ทั้งหมด2ชุดนะครับจะเป็น M18 2 เซตนะครับแล้วก็จะมี คอลัมน์นะครับ 804C ทั้งหมด16 ใบนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ PS Sound 101นะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดียามเช้านะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับตอนนี้ก็เราจะพยายามเร่งตามที่ได้ก่อนนะครับเพราะว่า มันจะมีคิวนะครับเหตุผลที่ว่าไม่มีระบบเก็บปลายทางเพราะว่าหนึ่งนะครับอันดับแรกเรายังทำออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งและโอนตังมาก่อนยังไม่ทันนะครับสองนะครับ ระบบเก็บปลายทางมันจะมีปัญหาว่า ของไปถึงแล้วพี่ไม่รับนะครับซึ่งลำโพงนะครับ ถ้าตีกลับนะครับผมก็ไม่รู้ว่า บางขนส่งมันอาจจะเสียหาย3นะครับบริษัทที่ผมส่งประจำหรือนี่เมคเพจนะครับ เขา support เก็บปลายทางจริงนะครับแต่ว่า ยังไม่สะดวกกับการใช้งานกับผู้บริโภคผมก็เลย ตัดปัญหาไม่ใช้นะครับก็เลยมาการันตีเรื่องของ ความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ตัวตนนะครับที่เรามีอยู่จริงนะครับสวัสดีพี่สุธรรมครับ โอ้ยเพิ่มไปไหนครับอายุนี่ครับ พอแห้งแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับวันเสาร์นะครับงาน demo สุรินทร์นะครับอาจจะไปแวะเยี่ยมชมนะครับซึ่ง ช่วงนี้ยังไม่ได้มีสนามออกไป demo นะครับด้วยปัญหาว่าเรายังผลิตงานไม่ทันนะครับก็จะมีนะครับ M18 แล้วก็คอลัมน์นะครับเตรียมส่งตัวนี้จะเป็น804 ที่จะประกอบช่วงบ่ายนะครับเพราะว่าตัว M18 แล้วก็คอลัมน์16 ใบเราจะส่งช่วงเช้านะครับแล้วก็จะมีEN นะครับ EN 18 อยู่อีก12 เซตนะครับตัวนี้นะครับ12 เซตนะครับก็เตรียมส่งนะครับ สวัสดีครับฟาโลก็เดี๋ยวพามาดูนะครับว่า มันก็จะประมาณนี้นะครับเราทำกันเองนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเลเซอร์เพจนะครับก็จะมีสต็อกดอกนะครับพวก อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ด้านในอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูโรงงานนะครับแล้วก็ ทีมผลิตนะครับอยู่กันยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูหลังโรงงานนะครับ ก็ทักทายยามเช้านะครับฝากไปด้วยนะครับพี่ๆที่จะโอนตังนะครับ จะโอนตังมานะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ของนะครับได้แน่นอนนะครับ อะไรโอเค อ๋อพี่เลยต่อม อ่ะต่อไปก็จะเป็น ทีมแพ็คนะครับ ก็จะทำกันอยู่ 2-3 คนนะครับซึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูคอลัมน์นะครับ ก็จะห่อ bubble นะครับ เพื่อกันกระแทกอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะออกไปพร้อมกันตอนเช้ากับตู้ M18 นะครับทั้งหมดนะครับ16 ใบนะครับเดี๋ยวมาชมกันอีกทีนะครับ ก็พี่ๆที่ ยังลังเลนะครับนี่ก็ห้องวิจัยผม <laughs> ห้องทำงานนะครับอาจจะรกๆหน่อยนะครับแต่ก็มาได้เลยนะครับพี่ๆที่ไม่มั่นใจนะครับว่าที่ผมเองนะครับ ผลิตนะครับจริงหรือเปล่านะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรา เรามี ฐานผลิตจริงนะครับเราไม่มีหน้าร้านนะครับต้องบอกอย่างนี้ผมทำงานขายออนไลน์เป็นหลักนะครับก็ พยายามอยู่นะครับพยายาม support ลูกค้านะครับสัญญาไว้ว่า1 <laughs> กรกฎาคมจะมีของพร้อมโชว์แต่ตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับมันไม่ทันจริงๆนะครับก็พยายามเร่งเต็มที่ด้วยของเล่นก็เยอะนะครับตู้ยิงทรายก็ทำ เล่นกันเองยังไม่เสร็จนะครับยังไม่ได้เก็บงานเก็บอะไรนี่ก็จะเป็นเครื่องเลเซอร์นะครับ สำหรับพี่ๆยังไม่มั่นใจนะครับที่เห็นชุดแขวนนะครับ ตะแกรงบางแบบนะครับเราไม่ได้ส่งโรงงานทำเราตัดเองทำเองนะครับเพราะว่า บางงานบาง part เราต้องทำตัว demo ก่อนนะครับซึ่ง ก็เลยอยากให้มันตอบโจทย์ในจุดเดียวนะครับจะได้เร็วหน่อยนะครับอ่ะต่อไปก็จะเป็น ห้อง CNC นะครับตัวนี้จะเป็น ห้องพับนะครับเครื่องพับเหล็กนะครับเหล็กต่างๆพวกชุดแขวนพวกอะไรสีนะครับสีระเบิดสูตรน้ำเราก็ สั่งผสมเองนะครับตัวนี้นะครับ สูตรของเราไม่เหมือนใครนะครับก็ส่วน part นะ part งานที่ตัดมาแล้วนะครับก็จะมีด้าน ข้างที่เป็น part งานไม้นะครับที่ตัดมาแล้วแล้วก็ จะเป็น ตู้ spare นะครับที่พร้อมจะเอาไปพ่นสีระเบิดนะครับตัวนี้คือทำการรองพื้นไว้แล้วเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับนี่ห้อง control ตัวนี้จะเป็นห้อง CNC นะครับเรามีทั้งหมด3เครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้ต้นแบบเสร็จแล้วนะครับกำลังตัดขึ้นงานนะครับทั้งหมด16ใบนะครับเป็นแลเล่3ทางนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูทีมช่างนะครับ ทีมช่างก็ มีห้องนะครับ พ่นสีนะครับห้องขัดพิมพ์โป๊นะครับ แล้วก็มี ฝั่งที่เป็นงานประกอบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ขัดทิมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นงาน ประกอบนะครับตัดมาแล้วก็เตรียมประกอบจะประมาณนี้นะครับผม หลังโรงงานประมาณนี้นะครับ ห้องพ่นสีประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่ กลัวนะครับ <laughs> ทางเรานะครับโอนมาแล้วไม่ได้ของนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตู้นะครับงานด่วนตะแกรงตัวไหนเราสั่งโรงงานไม่ทันเรามีตู้อบพ่นสีนะครับเป็นสีอบร้อนนะครับหรือที่เรียกกันว่า powder coat นะครับเราก็มีเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณพี่ๆที่อุดหนุนนะครับแล้วก็ <laughs> ติดตามมาโดยตลอดนะครับเราจะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ หลายท่านก็กลัวนะครับเพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับด้วยเหตุผลเพราะว่า โอนตังมาแล้วนะครับไม่ได้ของนะครับ ก็จะมีทีมช่างนะครับมา ก่ออิฐบล็อกนะครับทำห้องที่เราเชื่อมเหล็กกันเองนะครับตรงนู้นนะครับ ว่างานปูนเราทำไม่ได้ก็จ้างน้าๆนะครับมาช่วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยว ก่อนจบก็พามาดูแล้วก็ฝากพี่ๆไปด้วยนะครับว่า งานผลิตนะครับเราต้องค่อนข้างซื่อสัตย์นะครับตรงต่อเวลานะครับถ้าไม่ติดปัญหานะครับจริงๆเราจะ ไม่ขอเลื่อนนะครับซึ่งด้วยเหตุผลด้วยลูกค้าด้วยนะครับ ด้วยทางเราก็พยายามเต็มที่นะครับตัวนี้ก็ EN 18นะครับ เตรียม ใส่ดอกใส่ตะแกรงนะครับแต่ล็อตนี้จะเป็นขึ้นรถช่วงเย็นนะครับออกส่งพรุ่งนี้เช้านะครับตัวนี้มันเยอะนะครับ ต้องออกจัดส่งเองนะครับส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะออกจัดส่งเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนการขนส่งนะครับถ้าขนส่งไปแล้วมีปัญหาผมดูแลให้นะครับตู้มีปัญหาเป็นรอยนะครับหรือ อยากเปลี่ยนใบใหม่นะครับเราจัดให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าที่เราจะไม่ดูแลลูกค้านะครับ เพราะว่าเราผลิตเองทุกขั้นตอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ใช้งานไปนานๆตู้มันเก่าหรือมีรอยนะครับเราก็มีชุดซ่อมสีนะครับ จำหน่ายนะครับ อ่ะ โอเคนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่ไม่กล้าโอนนะครับหรือ ไม่กล้านะครับสั่งซื้อจากทางเรานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นเฟซนะครับ เพจนะครับแล้วก็ Facebook นะครับ สวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีอาจารย์อ้วนจากอุบลนะครับ มาสาดีกว่ามานะครับอาจารย์ <laughs> นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับจากปุ๊ ซาวด์ซิสเต็มนะครับผมช่างใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ